ผม aen alphalurefishing นะครับวันนี้ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเก็บเหยื่อไว้กับคันนะครับ คือโดยปกติวิสัยเนี่ยเวลาเวลาเราตีเหยื่อ เหมือนขับรถตีเหยื่อนะครับ ก็ เหยื่อเราก็จะติดคาเบ็ดไว้อย่างเงี้ยนะครับ คันบางรุ่นนะมันจะไม่มีที่แขวน ไม่มีที่เก็บตรงนี้นะครับ นะเราก็จะเหน็บตามไกด์มั่ง เหน็บตาม ตัวหลังรอกนี่บ้าง นะ ไว้เงี้ยนะครับ ซึ่ง โดยส่วนตัวผมไม่ชอบไว้อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้รอกถลอก นะฮะแล้วก็ถ้าสมมติไว้ที่ไกด์เนี่ย อาจจะไปกระแทกโดนโดนวงไกด์แตกได้นะฮะเสียของเปล่า นะครับ เสียดายนะฮะ ดูวิธีกัน นะครับ มีเทคนิคง่ายๆนะครับ อ่าเรียกว่าเทคนิคดีกว่าเนาะเทคนิคง่ายๆนะครับ อุ้ยหายไปเลย นะฮะเทคนิคง่ายๆใช้วิธีแรกนะครับ ยางวง นะ มัดเข้าไปเลยครับ มัดธรรมดาธรรมดาเนี่ยฮะ แก้ขัดได้ในกรณีที่เราไม่มี ไม่มีอะไรเลยนะครับ อยู่ภาคสนามเนี้ยนะไม่รู้จะใช้อะไรก็ไอ้นี่แหละครับ นะเดินเจอเจอข้างทางก็ เก็บเก็บมาซะเนี่ยฮะ โอเคนะครับ ก็อยู่ดีนะ นะ อ่าทีนี้ ใช้กันไปจนกว่ายางมันจะเปื่อย นะครับ อันนี้วิอันนี้ขอตัดทิ้งก่อนนะครับเพื่อที่จะใช้วิธีต่อไปนะฮะ ทีนี้มีอีกอันนึงครับ อันนี้ ยางมัดผมผู้หญิงหรือว่า เอ่อไอเมื่อก่อนผมก็มาทำสาย safety safety คันชิงหลิวนะครับ นะ ก็เอามามัด เขาเรียกเขาเรียกยางเหมือนยางยืดที่ว่าไว้ใส่ในกางเกงไอ้ของกางเกงไอ้ขากางเกงนะครับ นะ เนี่ยเป็นยืดๆเงี้ยนะครับ เอามามัดไว้มัดปมตรงด้านปลายนะครับ เสร็จแล้วก็ ทีนี้เราก็ใช้นี้ เนื่องจากผมมัดสั้นไปนิดนึง มันเลยลำบาก อ่ะ นี่นะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ นี้เราก็ใช้ ใช้เกี่ยวเหยื่อได้ นะ นะ ก็ได้ต่อนะครับ เนี่ยครับ แบบที่สอง นะแบบที่สองก็ใช้ ยางมัดผม หรือไอ้นี่นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีนะครับ ทีนี้มาดูแบบที่สามกันนะครับ สามแบบวิธีที่สามนี่ค่อนข้างจะ เอ่อผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ ถาวรอยู่ นะครับ วิธีใช้ก็คือ cable tie สิ่งที่ต้องใช้นะ cable tie นะครับ แล้วก็ยาง ท่อยางอาจจะเป็นท่อหดหรือว่าท่อร้อยสาย อันนี้ผมผมเป็นท่อร้อยสายนะครับ เป็นยางนิ่ม นะ แล้วก็ อันนี้เป็น split ring นะครับ split ring เบอร์ใหญ่นิดนึง จะได้เกี่ยวง่ายๆหน่อยนะฮะ วิธีแรกนะครับ นี่นะครับ เอาเอาท่อวัดก่อนนะครับ วัดให้รอบคันนะครับ อันนี้ขออนุญาตตัดมาตรงนี้เลยเพราะว่าตัดไปแล้วนะครับ เนี่ยก็จะได้มาเป็นท่ออย่างนี้นะ แล้วเราก็ นี่นะครับ cable tie นะครับ ใส่ ลูกหมุนก็ไอใส่ split ring เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็เอาท่อมา พันไว้รอบ ปึ๊บนะครับ จากนั้นเอา cable tie มานะครับ รัดมันเข้าไปเลย ครับ นี่นะครับ ส่วนที่เหลือเราก็ตัดทิ้งเลยนะฮะ ได้แล้วครับ นี่ครับพันปลายนิดนึง นี่นะครับแป๊บนึง อ่าโอเค ทีนี้เราก็ได้ห่วงสำหรับเกี่ยวเหยื่อแล้ว แน่เนี่ยครับ ไอ้นี้คงอยู่กัน ชั่วนาตาปีจนกว่าอะไรจะพังไปข้างหนึ่งนะครับ อ่าเรียบร้อยสำหรับการรับชมนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆจากจากเรานะครับ จาก ทีมงาน aen นะครับ ขอบคุณครับ